สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน ในระหว่างวันที่ 1-6 มิถุนายนที่ผ่านมา นับเป็นครั้งที่ 50 ที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนตั้งแต่ปี 1981 จนได้รับพระสมัญญานามจากจีน ให้ทรงเป็น ทูตสันถวไมตรีไทยจีน จากการที่ทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับจีนอย่างแน่นแฟ้น ในโอกาสนี้ พระองค์ได้พระราชทานสัมภาษณ์พิเศษ แก่ภาคภาษาไทย China Media Group
คุณดิจันจะเป็นพิธีกรภาษาไทยค่ะ คุณช่วยยิ้มเป็นล่ามผู้แปลภาษาจีนค่ะ
ข้าพระพุทธเจ้าในนามของภาคภาษาไทย China Media Group สื่อหลักของจีน รู้สึกปลาบปลื้มและถือเป็นพระกรุณาอย่างหาที่สุดไม่ได้ ในการขอพระราชทาน พระราชานุญาต สัมภาษณ์ในครั้งนี้ และขอพระราชทาน พระราชานุญาต ใช้คำสามัญในการสัมภาษณ์ ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเพคะ ตั้งแต่ปี 1981 เป็นต้นมา พระองค์เสด็จมายังจีน 50 ครั้งแล้ว เกือบทุกที่ของจีนเลยค่ะ แล้วมีพื้นที่ใดประทับใจพระองค์ไหมคะ
ก็หลายๆที่ดูแล้วว่า ก็น่าตื่นตาตื่นใจไปหมด ก็รู้สึกว่ายังมีที่อีกหลายที่ที่ยังไม่มีโอกาสไปบอกที่ มณฑลต่างๆเนี่ยไปครบมณฑลแต่ว่ามณฑลก็คือใหญ่มาก มณฑลก็ต้องพยายามเจาะ ที่ ให้ลึกไปอีก แต่พยายามหาพื้นที่ที่ มีอีกแยะ ที่ ควรจะไป
ในปี 2001 พระองค์เสด็จมายังมหาวิทยาลัยปักกิ่ง เพื่อศึกษาหลักสูตรพิเศษ และทางมหาวิทยาลัยได้ทูลเกล้าถวาย ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ทั้งอาจารย์และนักศึกษาต่างรู้สึกปลาบปลื้มในพระวิริยะอุตสาหะ และได้มีโอกาสถวายงานใกล้ชิด พระองค์ทรงมองว่าความสำเร็จของการศึกษาที่มหาวิทยาลัยปักกิ่ง คืออะไร ควรส่งเสริมการแลกเปลี่ยนระหว่างเยาวชนจีนกับไทยอย่างไรเพคะ
ตอนที่ไปที่ปักกิ่งตอนนั้นก็ มีหลายคนช่วยมี ท่านทูตจีนตอนนั้นนี่ก็พยายามนะ หาทางให้ได้ไปแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ไปก็อย่างน้อยก็ได้เรียนรู้ เพิ่มเติมและครูอาจารย์ ทุกท่านก็พยายามสอนเพราะว่ามีเวลาสั้นมากก็ มากัน ทุกวันวันนี้ ตั้งแต่เช้าคุณครู เหล่านั้นก็มาได้มาคุยด้วยแล้วก็ได้ร่วมงานที่ทางรัฐบาลจีนจัด ก็ดีใจเพราะว่าไม่ได้พบกันตั้ง3 ปีแล้ว ปีนี้ก็ได้พบกันเป็นครั้งแรกใน3 ปี คิดว่าปีหน้าจะได้มาอีก แล้วก็ความสำเร็จของการศึกษาเนี่ยก็คือว่า ได้เรียนแล้วเราต้อง สนุกและต้องชอบและมีความสุขแล้วก็ได้ รับความรู้เพิ่มเติมแล้วก็ถือว่าเอาความรู้เหล่านั้นไป ใช้ประโยชน์ ตรงนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นความสำเร็จของ การศึกษา ได้เห็นคุณค่าของผู้อื่นเห็นค่าของตัวเองเพราะฉะนั้น ทาง เยาวชน จีนไทยเนี่ยก็ ถ้าได้ ศึกษาร่วมกัน ได้ศึกษานี่ก็ไม่เฉพาะว่านั่งห้องเรียนเขียนแต่ว่าในทั้งในห้องเรียนก็ได้อาจจะ คุยแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็อยู่นอกห้องเรียนก็อาจจะเช่น แม้แต่ไปเที่ยวด้วยกันเล่นกีฬาด้วยกัน หรือว่าทำ กิจกรรมต่างๆด้วยกันนี่ก็เป็นสิ่งที่มีค่าแล้วก็ เมื่อโตขึ้นหรือว่าสำเร็จการศึกษา ก็คิดว่าน่าจะ ติดต่อกันต่อไปแล้วก็จะได้ช่วยกันต่อไปในอนาคต อันนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ดีและเป็นความสำเร็จของการศึกษาไม่เฉพาะที่เรียนความรู้ที่เป็นวิชาการแต่ว่าการที่ได้เพื่อนได้ มีความรู้สึกอบอุ่นใจที่มี คนอื่น ที่เราสนิทด้วย ก็เป็นความสำเร็จ
ปี 2023 นี้นะคะ เป็นปีครบรอบ 10 ปีของข้อริเริ่มร่วมกันสร้างหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง และในปี 2022 ที่ผ่านมาจีนกับไทยได้ร่วมมือในแผนส่งเสริมความร่วมมือ โดยมีหลายโครงการอยู่ในแผนดังกล่าวนี้ อย่างเช่น การเชื่อมต่อทางรถไฟระหว่างประเทศในภูมิภาค พระองค์ทรงมองว่าจะมีบทบาททางเศรษฐกิจ ในภูมิภาคอย่างไรเพคะ
เรื่องนี้เป็นบทบาทใหญ่เพราะว่า เจอคนไทยหลายคน ที่รู้จักกันเขา ขายผลไม้ เขาบอกว่าตั้งแต่มี รถที่ผ่านทางลาวขึ้นไปเนี่ย เขาขายผลไม้ได้มากขึ้น แล้วก็จะช่วยทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นแล้วก็ คนจีนก็ได้รับประทาน ผลไม้จากเมืองไทยแล้วก็แต่ซื้อเศรษฐกิจหรือ เงินทองก็ ผ่านไปผ่านมาก็ได้คนไทยก็ได้ คนไทยคนจีนก็ได้ร่วมมือกันลงทุนหลายๆโครงการ ได้มากขึ้น ก็เสียดายนิดหนึ่งที่ทางรถไฟของไทยเนี่ยแคบทางรถไฟ จีนแล้วก็ที่จีน สร้างที่ลาวว่างกว่าแต่ก็ไม่เป็นไรก็เราก็เปลี่ยนรถไฟ มาถึง หรือเดินทางไปถึงตรงชายแดนแล้วเราก็ ข้ามไปลาวแล้วก็อาจจะไปถึงที่ต่างๆเห็นเท่าที่ถามก็ เส้นนี้ก็จะไปทั่วในประเทศจีนแล้วก็จะได้อาจจะ ออกไปทางตะวันตกไปยุโรปไป ต่อในอนาคตซึ่งมันก็มีอีกสายแล้วก็จะเชื่อมต่อกันคิดว่าทำให้ไม่ใช่เฉพาะเศรษฐกิจไทยจีนแต่ว่าเศรษฐกิจทั่วโลกน่าจะดีขึ้นจากความริเริ่มนี้แล้วก็คนไทย คนจีนหรือว่าแม้แต่คนชาติอื่นก็อาจจะได้ ร่วมมือกันหวังว่าจะมีโครงการ ลงทุน ในประเทศไทยคนจีนไปลงทุนแล้วก็คนไทยก็ได้ไปลงทุนในประเทศจีนไม่ใช่เพราะขายของหรือได้ เดินทางได้ ท่องเที่ยว ล้วนแต่เป็นเรื่องดีๆทั้งนั้น
พระองค์ทรงมีแผนจะ โดยสาร รถไฟสายนี้ในอนาคตบ้างไหมคะ
โอ้ยอยากลองแต่ว่าเคยไป หลายสายแต่ว่า ยังที่ทางไกลก็ยังไม่ค่อยไปรถไฟความเร็วสูงที่ ตรง ช่างไห่ไป สนามบินอะไร แต่ตอนนั้นยังเป็นตอนเริ่มต้นยังไม่ค่อย ก็คิดว่าจะหาทางเดินทางให้ไกลกว่านั้น ก็คนจีนเป็นคน ขยันขันแข็งเป็นคน มี เป็นคนที่มีมิตรภาพดีแล้ว ก็เป็นเพื่อนที่ดี นะคะ
ขอพระราชทานพระราชานุญาตจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ขอขอบพระทัยเพคะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs>
ของพวกเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นชุดหนังสือจากช่องมองจีนค่ะ
จีน
ใช่ค่ะ เป็นรายการที่ทางภาคภาษาไทย China Media Group ร่วมผลิตกับสื่อไทยค่ะ เป็นการบันทึกเนื้อหารายการเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนไทยในจีน แล้วก็ภูมิหลังวัฒนธรรมจีน แล้วก็มีการบันทึกข่าวทางเหตุการณ์ของจีนด้วยค่ะ ค่ะ
เพราะมีคนใจคนจีนแต่แบบเขาดูทีวีพวกเนี้ยแล้วเสร็จแล้วก็ คนจีนก็อยากจะเที่ยวเมืองไทย แต่ว่า ข้างในมีถ่ายรูปที่ถ่ายเอง
ขอขอบพระคุณค่ะ